ทีนี้เราจะมองกันในแง่ไหนได้ทั้งนั้นเลย แม้แต่เราจะมองว่าไอ้ตัวกูของกูนี่เป็นเครื่องมือของพญามาร ที่จะมาผูกมัดคนหรือจับเอาตัวคนไปก็ได้ หรือเราจะมองไปมันลงไปว่าไอ้นี่ก็คือมาร ไอ้ความรู้สึกเป็นตัวกูของกูนี่ก็คือมารเพราะมันทำให้ตาย มันฆ่าให้ตายมันก็เป็นมารไปก็ได้ แต่ใจความสำคัญมันมีอยู่ที่ว่า ถ้าความรู้สึกในใจ มันยังต่ำขนาดรู้สึกเป็นตัวกู แล้วก็ปากก็กล่าวว่าตัวกู หรือรู้สึกสิ่งใดสิ่งหนึ่งว่าของกูแล้วปากก็กล่าวว่าของกูอย่างนี้แล้วก็แย่ หมายความว่าอยู่ในกำมือของมาร ที่พระพุทธเจ้าท่านกล่าว ท่านตอบว่า คนทั้งหลายเขากล่าวสิ่งใดว่าของกู เราไม่รู้สึกว่าสิ่งนั้นเป็นของกู และเราก็ไม่กล่าวว่าของกู ที่ผู้ใดผู้กล่าวนั้นเขารู้สึกตัวเองว่าตัวกู เราก็ไม่ถือว่าผู้กล่าวนั้นมันเป็นตัวกู คือคนผู้กล่าวนั้นไม่ได้เป็นตัวกู ผู้กล่าว นี่คือเรื่องที่ ผมเคยพูด มาทีหนึ่งแล้ว ว่า ถ้าจะ ถือเป็นหลักแล้วก็ เราต้องมีหลักกันอีกอย่างหนึ่ง คือให้เป็นคนปากอย่างใจอย่าง แม้ตามปกติปากจะกล่าวว่าตัวกูหรือตัวเราหรือของเรา ก็ตาม ใจอย่าเป็นใจอย่าเป็นอย่างนั้น เพราะเราต้องพูดกับมนุษย์ธรรมดาสามัญมันก็ต้องพูดของฉันของท่านของข้าพเจ้าในตัวข้าพเจ้าอยู่นี่ แต่ใจนั้นอย่าเป็นอย่างนั้น คืออย่ารู้สึกอย่างนั้น เนี่ยหลักของพุทธศาสนามีอยู่ว่าจงเป็นคนปากอย่างแล้วใจอย่าง อย่าให้เหมือนกัน แม้ปากมันจะพูดอยู่ทุกวันวันหลายๆครั้งว่าตัวกูว่าของกูอย่างนั้นอย่างนี้ใจก็อย่าเป็นอย่างนั้น ไม่ได้ยึดถือสิ่งใดโดยความเป็นตัวกูหรือของกูอยู่ตลอดเวลา อย่างนี้พอใช้ได้แล้วก็หมดด้วยหมดเท่านี้เอง ถ้าคนใดในใจไม่มีความรู้สึกที่เป็นตัวกูของกูแล้ว แม้ปากจะพูดอยู่ว่าตัวกูของกูกับพวกคนเหล่าอื่นทั้งหลายนี่ก็ไม่เป็นไร เพราะภาษามันเป็นอย่างนั้น ถึงจะเลี่ยงไปว่าอาตมาภาพเอามาให้อาตมาภาพทีมันก็คือตัวกูอยู่นั่นแหละ ถึงพระพุทธเจ้าเองท่านก็ตรัสว่าตถาคตเป็นอย่างนั้นตถาคตเป็นอย่างนี้มันก็คือตัวกูนั่นแหละ ในความหมายเดียวกันนะ ตัวเธอเป็นอย่างนั้นตถาคตเป็นอย่างนี้อันนี้มันก็คือตัวกูของกูตัวท่านของท่านเนี่ยมัน แต่ท่านปากอย่างใจอย่าง ก็ปากก็พูดไปตามภาษาชาวบ้าน ตามที่ชาวบ้านจะฟังถูก แต่ใจนั้นไม่มี ความหมายอย่างนั้น เพียงแต่พูดกันให้รู้เรื่องให้สำเร็จประโยชน์ตามสิ่งที่จะต้องพูดต้องทำกันเท่านั้น นั่นจึงมีคำว่า เราว่าอาหังว่าตถาคตว่าอยู่เหมือนกันที่พระพุทธเจ้าตรัสถึงพระองค์เอง เต็มไปหมดเลย แต่ละทีอย่างนี้ทำไมพระพุทธเจ้าท่านตรัสอย่างนี้อ่ะ ทำไมท่านตรัสว่าคนเหล่าใดเขากล่าวว่าของกูเราไม่กล่าวว่าของกู ตัวผู้กล่าวผู้ใดที่กล่าวอยู่ว่าของกูเราไม่กล่าวผู้นั้นว่าตัวกูว่าว่าของ คนเหล่าใดที่กล่าวตัวตัวเองอยู่ว่าของกูว่าตัวกู เราไม่กล่าวคนนั้นว่าตัวกู เพราะว่าทีนี้ท่านไม่พูดอย่างภาษาพูดธรรมดาแล้ว คือไม่ไม่พูดจะเอาอะไรกับมารแล้วพูดโต้ตอบ ข้อธรรมะกันเสร็จแล้ว พูดภาษาธรรมะกันเสร็จแล้วไม่ใช่พูดภาษาชาวบ้านนะ นั้นอย่างโน้นที่พูดกันอยู่อย่างโน้นเราเรียกว่าภาษาคน นี่คือภาษาธรรม มาถึงตอนนี้พูดภาษาธรรมกันแล้ว ใครจะพูดว่าตัวกูว่าของกูเราไม่พูด มาปากจะพูดใจก็ไม่รู้สึกอย่างนั้น ที่ว่าเราไม่พูดหมายความว่า ใจเราไม่รู้สึกอย่างนั้น แต่ที่แท้ก็พูดอยู่อย่างนั้นพูดตามภาษาธรรมดา ทีนี้เราก็มองเห็นได้ทันทีว่า ไอ้คนที่ปากกับใจตรงกันในเรื่องนี้นั่นแหละ <laughs> คือคนที่ ติดบ่วงมาร เรือพญามารคล้องเอาไว้ได้หรืออยู่ในกำมือของมาร ถ้าปากมันพูดว่าตัวกูนั่นในใจมันก็รู้สึกเป็นตัวกู ปากพูดว่าของกูในใจก็รู้สึกว่าของกูนั่นก็คือผู้ที่ อยู่ในกำมือของมาร ติดอยู่ในบ่วงของมาร ถ้าใครมองเห็นแจ้งจนไม่มีอะไรที่รู้สึกว่าเป็นตัวกูของกูแต่ปากก็พูดไว้ว่าตัวกูของกูเป็นคนปากอย่างหนึ่งใจอย่างหนึ่งแล้วคนนี้ไม่ได้ติดอยู่ในบ่วงของมาร รอดไปจากมาร พญามารเขาท้าทายโดยเปิดเผยว่าถ้าจิตของท่านคล้องอยู่ในสิ่งเหล่านั้น หมายความว่าจิตของท่านยึดมั่นถือมั่นอยู่ในสิ่งเหล่านั้น สิ่งเหล่านั้นคือสิ่งที่กล่าวว่าของกู รวมทั้งที่กล่าวว่าตัวกู ท่านไม่พ้นจากมือเรา พญามารเขาท้าอย่างนี้เลย ที่พระพุทธเจ้าท่านก็ ระเบิดออกไปว่า เขากล่าวสิ่งใดว่าของกูเราไม่กล่าวสิ่งนั้นว่าของกู คนที่กล่าวอยู่ว่าตัวกูเราก็ไม่รู้สึกว่าคนนั่นมันเป็นตัวกู เราเป็นคนอย่างนี้เสียแล้วมารเอ่ยเจ้าจงรู้จักเราว่าเราเป็นคนอย่างนี้เสียแล้ว ที่ว่าแม้แต่ร่องรอยของเจ้าของเราเจ้าก็ไม่รู้จัก ก็หมายความว่ามารเนี่ยมันไม่รู้เรื่อง ของบุคคลที่ อยู่เหนือความรู้สึกว่ามีตัวกูของกู ร่องรอยของพระพุทธเจ้านั่นคือ ความพ้นหรืออยู่เหนือจากความมีตัวกูของกู พระพุทธเจ้าท่านก็ท้าออกไปบ้างว่า แม้แต่ร่องร่องรอยของ เราเจ้าก็ไม่รู้จัก แม้แต่ตรงนี้ก็พระเจ้าก็พูดว่าตัวกูว่าของกูใช่ไหม พระเจ้าก็บอกว่าแม้แต่ร่องรอยของของกูแกก็ไม่รู้จัก ก็พูดภาษาธรรมดาอย่างนี้ คือไม่รู้จักภาวะของความเป็นพระพุทธเจ้าว่ามันมีอยู่อย่างไร พระพญามารมันมีความรู้ต่ำเกินไปจนไม่อาจจะเข้าใจความหมายคำว่า พุทธเจ้าหรือผู้หลุดพ้น พระเจ้าท่านว่า นะเมมัคคังปิทักขสิเจ้าจักไม่เห็นร่องรอยของเราเลย ถ้าพูดเป็นเป็นเป็น อย่างอารมณ์ร้ายก็ว่าของกูเลย ตรงนี้ถ้า คนบางคน ไม่ยอมเชื่อว่ามีมาร ที่เป็นใน เป็นมารเป็นเทวดาเป็นผีเป็น พญามารว่ามีเป็นตัวเป็นตน ก็จะหาว่าเรื่องนี้เหลวไหล ไม่มีอยู่ในพระไตรปิฎกในรูปพุทธภาษิตหาว่าเหลวไหล เพราะเขาไม่เชื่อว่ามีผีมีเทวดามียักษ์มีมารอะไร ถ้าใครมันไม่เชื่อว่ามีสัตว์ประเภทเป็นยักษ์เป็นมารเป็นผีเป็นเทวดาก็ได้เหมือนกัน ก็เอาให้เป็นความรู้สึก อีกฝ่ายหนึ่ง ที่จะนึกขึ้นมาขึ้นมาในฐานะตรงกันข้าม เช่นบางทีจิตใจของเราเนี่ยมันนึกมันนึกออกไปเองนึกเลยไปเองว่า อะไรอะไรมันเกินขอบหรือนึกเลยไปเกินขอบเขตซึ่งไม่ใช่ความคิดนึกของเราหรือไม่เกี่ยวกับเรานี่ก็ยังนึกไปได้